ป้อนข้าวหลานคือเก่าจ้า
ก็ตัก
เออเทิงเรียนเทิงกินอาลูกหลานกินข้าวซะก่อนถอยมา ถอยรถมา เอ้า พุ่นน่ะ เทิงเรียนรถตัก เทิงกินข้าวแล้วมาเวลนี่ พุ่น โอ้ยสิมายันถ่วยอยู่อย่างนี้ ความบ่ได้กินซ้ำ เอาลูกเอาเร็วๆ มาเร็วๆ โอ้ย มาอยู่ใกล้ๆในลูกหลาไปไกลหลายโอ้ยรถยื้อย่องอยู่ กินข้าวก็ได้ เร็วๆเร็วๆ โทรทัศน์กับความสิเด่นหนัง เบิ้งแม่เปิดแอร์ก่อนมันฮ้อนบ่ลูกล่ะ
มัน
เปิดแอร์ก่อน
เปิดแอร์ก่อน
น่ะ มากินข้าวมา มาเร็วๆเร็ว
จ้าบอก
เปิดแล้วเปิดแอร์แล้ว มาโอ้ยเก่งเก่งเก่ง มาเวลคนเก่งกินข้าวผัดเหมือนเดิม ข้าวผัดใส่ไข่พวกกินยังพี่น้องเอ้ยหลานข่อย กินแต่ข้าวผัดใส่ไข่ เอาหยังมาให้กินกับบ่กิน เอา กินแต่ข้าวผัดใส่ไข่ เที่ยละครึ่งถ้วยพุ่นเด้ ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง ข้าวก็ครึ่งถ้วย เอาลูกเอา
แม่
เอาเร็วๆ เปิดแอร์เย็นแล้ว เย็นแล้วเปิดแอร์แล้วนั่นเย็นแล้วนะ เอ้ารถที่เฮีย ผู้หนังก็กำลังจะเล่น โทรทัศน์ เอาเร็วๆ น่าโอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมาก แต่ก็มือหยิบกับประดัด เก่งหลายแล้วมาเวลเนี่ย อ้าวโอ้ย กบตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก สวัสดีครับ FC มั่ง
ไม่ครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมผมกินข้าว
ข้าว เนาะ
กินข้าวกับผมไหมครับ พูดดิ พูดดิ
อันเนี้ย
กินข้าวกับผมไหมครับ
อันนี้นะ นี่
เร็วๆ กินข้าวกับผมไหมครับ
ครับ
อร่อยมาก
อร่อย
เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาดนี้
บ๊ายบาย